สวัสดีค่ะ ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่อีก 3 รายการนะคะ รายการแรกเป็นคูโบต้า L4508 เป็นรถจดทะเบียนปี 52 อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าและผานพวน ใช้งานอยู่ที่ 2,965 ชั่วโมง ราคา 225,000 บาท ตัวต่อมาเป็นคูโบต้า L3608 นะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์จะมีใบมีดดันดินหน้าและผานพวน ราคาอยู่ที่ 265,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 091-861-1191 หรือ 063-313-0447 ค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นยันมา EF 393T รถจดทะเบียนปี 56 ค่ะ อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถจะมีใบมีดดันดินหน้าและผานพวนนะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 265,000 บาทค่ะ 265,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ